สิบสี่
เออแป๊บ
แล้ว ดีใช่สิบหก
พี่ภูได้กี่คะแนนแล้วครับ
สิบหกคะแนนครับ
สิบเจ็ดคะแนน
เว้ย อาเทิร์นได้กี่คะแนนครับ
สาม
สามเองเหรอ อ้าวสู้ๆครับผม
เจ็ด ผมได้เจ็ดคะแนน ได้
โอ้โห
โอ้ไม่ได้ แม่โอ้โห
<laughs>
เฮ้ยมันเมื่อกี้มันนอนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
เกือบตั้งเหรอ
เกือบตั้ง
เฮ้ยมันรู้ทรงตัวได้ไง
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยน้ำขาวอ่ะ
เฮ้ยมันเกือบตั้งอย่างเงี้ยมันเกือบตั้งอย่างเงี้ย
โอ้
นี่ อะไรอะ สิบหกไม่ใช่สิบเจ็ด
เราสิบหกเหรอ
เธอเธอเธอสิบหกแล้วชวนฉันสิบ เดี๋ยว
สิบเจ็ด
เออถูกต้องไม่ใช่สิบแปด
เย้
อะไรอ่ะ
สิบเจ็ดกับสิบเจ็ด
เย้ สิบแปดกับสิบแปดเออ สิบเก้ากับสิบเก้าแล้วสิบเก้า
เฮ้ยเองเองเมื่อกี้เองทำไม่ตั้งเองสิบแปด เองเขาสิบแปด
สิบเก้าไปภูสิบเก้าแล้ว
เก้าแล้ว
แล้วหนูอ่ะ
สิบแปด
สิบแปด สิบเก้า
โอ๊ย
สิบเก้าแล้วสิบเก้า
ยี่สิบไปภูยี่สิบแล้ว
ยี่สิบเย้
เอาพี่เทิร์นสู้สู้พี่เทิร์นสู้สู้ สิบเก้า
เฮ้ย
ไม่เราไม่รู้ชนะ
ไปภูยี่สิบ
เย้ เย้เราไม่รู้ชนะ
เย้
เธอเราชนะ
เอง คราวนี้
คราวนี้แหละ
คราวนี้เดี๋ยวเราจะสอนกว้างบนเนี้ย นั่ง
เธอแล้วความเป็นบนบนเนี้ย
เอาอ่ะเริ่มใหม่
เอานั่งลงเล่นธรรมดาครับ
เน่ เธอเจอไหมนะ
นั่งลง
เน่
ใครๆก็ทำได้นี่